สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง นะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังสอนอยู่ในบทที่ เจ็ด อยู่นะคะ โดยเป็นเรื่องคำชมเชยนะคะ เหมือนเดิม สัปดาห์ที่แล้วเราขึ้นบทใหม่นะคะ มาบทนี้เราเรียนต่อเนื่องเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดนะคะ หนังสือเรียนเล่มสีฟ้า หน้า สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์ที่อยู่หน้า สี่สิบแปด ก่อน อ้าว เด็กๆ ออกเสียงตามเราซื้อได้เลย เพี้ยวเหลี่ยง เพี้ยวเหลี่ยง สวย ช่วย ช่วย หล่อ เขออ้าย เขออ้าย น่ารัก ปัง ปัง ยอดเยี่ยม ช่องหมิงช่องหมิง ฉลาด หาว หาว ดี ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบ นะคะ หน้าข้างๆกันเลย อ่ะ วันนี้ผสมเสียงเราซื้อมีตัวพิเศษ สอง ตัว เขาเรียกว่าพยัญชนะกึ่งสระนะคะ ตัวนี้ตัวแรกเลยคือตัว Y ตัว Y ในสัทธอักษรพินอินเนี่ย ออกเสียงว่า e e ออกเสียงคล้ายๆกับออ่างกับยอยักษ์ผสมกันนะคะ e อ่ะ เดี๋ยวดูภาพที่หนึ่งยีสระวินยีวินยุนเสียงที่สองยุนหยุนหยุนแปลว่าก้อนเมฆนะคะหยุน ต่อไปตัวที่สองคือตัว W นะคะ ตัว W ในสัทธอักษรพินอินจะออกเสียงเป็นวู วู ออกเสียงคล้ายๆกับออ่างผสมกับวอแหวนวูแบบนี้นะคะเด็กๆวูสระอันวูอันวันเสียงที่สามวันหวานหวาน หวานหวานแปลว่าถ้วยนะคะ ถ้วยถ้วยที่เราสามารถใส่อาหารทานได้นี่แหละค่ะเด็กๆหวานแปลว่าถ้วยนะคะ ต่อไปหน้าห้าสิบสอง หน้าห้าสิบสองนะคะ แม่น้ำสายสำคัญที่ยาวที่สุดในประเทศจีนอ่าวันนี้เราซื้อจะมาเล่าเรื่องแม่น้ำให้เด็กๆฟังนะคะ แม่น้ำของจีนมีสายสำคัญอยู่ทั้งหมดสองสาย เดี๋ยวเราซื้อจะเปิดภาพจริงให้ดูด้วยนะคะ สายที่หนึ่งอ่าแม่น้ำที่ติดอันดับโลกคือแม่น้ำแยงซีเกียง หรือเรียกว่าแม่น้ำฉางเจียง ฉางเจียง คือฝั่งนี้นะคะ เด็กๆฝั่งซ้ายมือ ฉางเจียงแปลว่าแม่น้ำสายยาว ซึ่งยาวเป็นอันดับที่สามของโลกเลยนะคะ มีระยะทางถึง หกพันสามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราซื้อให้ดูภาพนี้ก่อน ของจริงแม่น้ำแยงซีเกียงที่เราเรียกเนี่ยจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในภาพนี้คือแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ เป็นแม่น้ำสายยาว อ่า ดูสีฟ้าๆเขียวๆนี่นะคะ เด็กๆยาวโค้งไปโค้งมาอย่างนี้เลยนะคะ สีน้ำจะสวยมากนะคะ เด็กๆ อ่า เห็นไหมคะ จะเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก อ่า รอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ อ่า เราซื้อให้ดูกว้างๆอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย สามารถไปท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือแม่น้ำแยงซีเกียง เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีน และติดอันดับสามของโลกนะคะ สายที่หนึ่งพันป้าย ต่อไปนะคะ แม่น้ำฮวงโหนะคะ ฮวงโหหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาจีนได้ว่าหวงเหอ หวงเหอ หวงแปลว่าสีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นแม่น้ำฮวงโหหรือหวงเหอเนี่ยแปลว่าแม่น้ำเหลือง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับสองของประเทศจีนนะคะ มีระยะทาง ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร แม่น้ำฮวงโหนั้นเดิมทีไม่ได้เป็นสีเหลือง แต่เพราะว่า อ่า มีเศษดินเศษตะกอนต่างๆนะคะ ตอนที่ไหลผ่านแม่น้ำเนี้ยนะคะ เป็นที่ราบสูง ดินสีเหลืองก็พัดพาเศษตะกอน เศษทรายมาด้วยนะคะ จนทำให้แม่น้ำเนี้ยกลายเป็นสีเหลือง เศษตะกอนนั้นจะเยอะมาก เป็นจำนวนมากนะคะ เป็นเศษทรายต่างๆ แม่น้ำนั้นก็เลยกลายเป็นสีเหลือง เดี๋ยวเราซื้อจะให้ดูภาพจริงนะคะ ว่าเป็นแบบไหน อ่า อันนี้จะกลายเป็นสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้เห็นไหมคะเด็กๆ ทอดยาวคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมานะคะ เป็นแม่น้ำสายยาวมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือแม่น้ำเหลืองหรือแม่น้ำฮวงโหนั่นเองนะคะ ต่อไปเราซื้อสั่งแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ เด็กๆให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาวแบบฝึกหัดค่ะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบแปด นะคะ หน้านี้เราซื้อเก็บ ห้า คะแนนนะคะ ห้า คะแนนนะคะ ให้นักเรียนเลือกสัทธาอักษรพินอินในภาพนี้ แล้วนำมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราซื้อจะบอกวิธีที่ง่ายๆนะคะ เด็กๆ จะเป็นสัทธาอักษรพินอินนะคะ เรื่องคำชมเชยต่างๆนะคะ คำชมเชย อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ย คำว่าน่ารัก คำว่าน่ารักมีให้เราเลือกทั้งหมดสองช่อง แสดงว่ามันต้องเป็นคำศัพท์ที่เป็นสองพยางค์ นะคะ ให้นักเรียนดูในภาพ อ่า สิ่งไหนบ้างที่มันเป็นสองอย่างที่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ขวดน้ำเหมือนกัน แสดงว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ต้องเติมข้อเดียวกัน ถ้วย ก็เป็นเหมือนกันมีสองถ้วย ก็แสดงว่าเป็นข้อเดียวกัน หรือแก้วน้ำที่มีหลอด เห็นไหมคะ ก็เป็นข้อเดียวกัน อ่ะ อย่างคำว่าน่ารัก เขออ้าย เด็กๆว่าเขออ้ายอยู่ในสิ่งไหนที่มันมีสองอย่างเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อทำให้ดูหนึ่งข้อ ถ้าจำไม่ได้จริงๆให้เปิดเล่มฟ้าดูได้นะคะ เขออ้ายน่ารัก มันอยู่ในขวดน้ำนะคะ เด็กๆ เขออ้าย ขวดน้ำเราจะเห็นว่ามันมีกี่ขวดคะ สองขวดแบบนี้ใช่ไหมคะอ่าแล้วอันไหนคือเคออันไหนคืออ้ายนะ นักเรียนลองดูสิคะพออ่านออกไหมคะตัวพินอินอ่าเราซื้อบอกให้ขวดที่หนึ่งคือเคอนักเรียนก็นำคำว่าเคอมาเติมลงช่องที่หนึ่ง ขวดที่สองคืออ้ายนักเรียนก็เอาคำนี้มาเติมลงในช่องด้านหลังจะรวมกันอ่านว่าเคออ้ายแบบนี้ อ่าก็จะได้เป็นเคออ้ายนะคะต่อไปข้อที่สองดี คำว่าดีมีหนึ่งพยางค์เท่านั้นอ่านักเรียนก็ลองหาสิ่งของที่มันเป็นหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็นำมาเติมลงในช่องว่างคำว่าดีคือหาวหาวคืออันไหนนักเรียนก็หามาเติมได้เลยพอทำเสร็จครบทุกข้อแล้วนะคะมีทั้งหมดมีทั้งหมดห้าข้อนักเรียนก็ระบายสี สิ่งที่อยู่ในภาพให้สวยงามนะคะหน้านี้เราซื้อเก็บห้าคะแนน มีห้าคะแนนนะคะเก็บห้าคะแนนระบายสีด้วยนะคะเราซื้อพาทำไปแล้วหนึ่งข้ออีกสี่ข้อนักเรียนลองหาด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปคะลายมือหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะคำว่าชงหมิงชงหมิง ชงหมิงแปลว่าฉลาดอ่าวันนี้ให้นักเรียนคัดคำว่าชงแล้วก็คำว่าหมิงสองคำนี้นะคะวันนี้เราซื้อสั่งงานเพียงแค่สองหน้ามีหน้าสี่สิบแปดเก็บห้าคะแนนและหน้าห้าสิบเอ็ดหน้านี้นะคะคัดลายมือสองคำทำมาส่งเราซื้อให้เรียบร้อยนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย